คดีเด็ด
สวัสดีครับผมพิสิทธิ์ กีรติการกุลกับรายการคดีเด็ดไปดูกันว่าคดีเด็ดวันนี้มีอะไร โชคดีนะที่ผมร้องเพลงชาติไทยชัดไม่งั้นหน้าแบบนี้ถูกส่งกลับจีนไปนานแล้ว
ขอขอบคุณ
เจอตำรวจใจถึงแบบนี้บ่อยๆอีกหน่อยคนร้ายคงไม่กล้าซุกไม่กล้าซ่อนอะไร เพราะแกลุยล้วงเละเทะ แหมเสียวแทน
ขอขอบคุณ
นี่ดีนะแค่แผนหนึ่งคนร้ายก็รับสารภาพแล้วถ้าคนร้ายเกิดปากแข็งคุณตำรวจอาจจะต้องไปถ้ำมองกับเขาด้วยจริงๆยุ่งเลย
ขอขอบคุณ
ยังดีนะที่ขนยาบ้าแค่ 5,000 กว่าเม็ดก็เลยใส่แค่ส้นตึก ถ้าเป็นหมื่นเม็ดสงสัยต้องใช้ส้นคอนโดตกลงมาเจ็บแย่
ขอขอบคุณ
คนแรกๆที่ต้องทั้งดมทั้งเขี่ยก็ว่าแย่แล้ว แต่คนสุดท้ายเนี่ยแย่ที่สุดเพราะต้องทั้งดมทั้งเขี่ย แล้วยังต้องหยิบอีก แถมล้างด้วยนะ เฮ้อ เปลี่ยนเรื่องเหอะ ชักเหม็นแล้ว
ขอขอบคุณ
แม้ผู้หญิงคนนี้ก็เหลือเกินดีนะที่ตำรวจเขาเก็บอารมณ์อยู่ถ้าแกพูดได้แกคงอยากจะพูดว่าแน่จริงเจอเมียผมมา
ขอขอบคุณ
ไอ้ระเบิดลูกนี้ก็พิเรนจังกลิ้งเข้าไปได้กลางหว่างขา ดีนะที่ไม่ทำงาน ไม่งั้นละ หมดกัน
ขอขอบคุณ
ท่านมหาน้อยหายไปนานญาติโยมเขาเข้าใจว่าท่านย้ายไปจำวัดที่กรุงเทพท่านอยู่ที่กรุงเทพจริงแต่ไม่ได้จำวัดหรอก จำคุก ถ้าจะหลายพรรษาเลยล่ะ
ขอขอบคุณ
งานนี้ป้าเขียวแกคุยทีหลังว่างูน่ะเจอแค่กลิ่นของแก ยังเพ่นเลย คราวหน้าเจอเนื้อเนื้อแล้วก็ ตายยกฝูง
ขอขอบคุณ
ถ้าเป็นโจรรายอื่นคงเรียกหาทนายแต่โจรรายนี้คงเรียกหาพี่แอดคาราบาว จริงไหม น้อง
ขอขอบคุณ
ตำรวจคนนี้พอกลับไปบ้านแล้วเมียถามว่าทำไมหัวปูด แกคงไม่กล้าบอกเมียแกว่าหัวไปโขกนมมา แหม อมดูเมกมาพูดก็ไม่เชื่อ
ขอขอบคุณ
งานนี้ต้องชมตำรวจว่าแนบเนียนจริงๆกินจนเสร็จแล้วค่อยจับอิ่มเชียวนะ
ขอขอบคุณ
สงสัยน้องคนนี้รูปในบัตรของแกคงจะหล่อ เลยรีบควักมาโชว์ให้ตำรวจดู ถ้าเป็นของผมล่ะ หล่อกว่าเยอะ
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจโชคดีนะที่ผัวแกใจเย็นถ้าผัวแกใจร้อนตำรวจก็ตำรวจเถอะโดนเหมือนกัน
ขอขอบคุณ
แม้ น้องเปิ้ลของเราก็เข้าใจเล่นพอตำรวจมาถึงตัวค่อยตะโกนบอกว่าแม่ตำรวจมา เยี่ยม
ขอขอบคุณ
ตอนลงมี3โผล่ขึ้นมามี4เรื่องนี้คดีเด็ดไม่ใช่เลขเด็ดอย่าเผลอไปแทงล่ะ
ขอขอบคุณ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านอาจคิดว่าตำรวจเชื่อง่ายไปหน่อยแต่ตำรวจเขายืนยันมาว่าเหม็นจริงๆ
ขอขอบคุณ
ตั้งแต่ทำรายการคดีเด็ดมาตาคนเนี้ยอนาถที่สุดทำไปได้
ขอขอบคุณ
โอ้โหเจออย่างนี้เป็นผมก็ใจหายเล่นโผล่พรวดมาทั้งขยงทำกันได้
ขอขอบคุณ
แกพูดถูกแล้วว่าคนเดียวเอาอยู่แกหมายถึงว่าโจรคนเดียวน่ะเอาแกอยู่
ขอขอบคุณ
ดีนะที่แค่ตกใจธรรมดาถ้าตกใจจนฉี่ราดแล้วก็ผลไม้ดองพวกนี้ใครกินเข้าไปปะแล่มเชียว
ขอขอบคุณ
ความจริงตำรวจไม่ต้องพาไปโรงพยาบาลหรอก จับยัดเข้าเตาไมโครเวฟสัก10 นาที สุก
ขอขอบคุณ
โธ่ป้าอย่าเสียใจ ยังไงยังไงโบราณเขาก็ว่ากำขี้ดีกว่ากำตด
ขอขอบคุณ
แม้พอดูเรื่องนี้แล้วกลัวจังเดี๋ยวก็พกผ้าอนามัยขึ้นรถเมล์กันเป็นแถว ผู้หญิงพกน่ะยังพอได้ ผู้ชายพกล่ะเป็นเรื่อง
ขอขอบคุณคุณ
ยายโดนเขาจับไปแล้วเนี่ยอย่าลืมฟ้องกลับนะ ที่ตำรวจเขาจับนมยาย
ขอขอบคุณ
ถ้ามีใครฝากอะไรให้ผมผมไม่รับนะเดี๋ยวเจอแบบนี้เสียว
ขอขอบคุณ
เรื่องนี้น่าจะตั้งชื่อว่าสองเราเท่ากัน ติดคุกนะ
ขอขอบคุณ
โทษน้องโดนฉี่เพื่อนดีกว่าโดนฉี่หนูรู้จักหรือเปล่าเลปโตสไปโรซิสนะ
ขอขอบคุณ
แม้ขโมยไปแค่วันเดียวก็ขี่มาหาตำรวจมันกล้าหรือมันบ้าเนี่ย
ขอขอบคุณ
น้องที่หลังขาขาดอย่าไปหาตำรวจ ไปหาหมอ
ขอขอบคุณ
แม้น้องหัวไวเข้าใจขู่ระวังตำรวจตกใจยิงสวนเข้าไป ตื่นขึ้นมาอีกทีเจอคนมีเขา
ขอขอบคุณ
ยังดีที่คราวนี้แกเห็นตำรวจเป็นขโมย ไม่ใช่คราวหน้าเห็นขโมยเป็นตำรวจละป้าขนกันเพลิน
ขอขอบคุณ
เบ่งผิดที่แล้วน้อง เบ่งให้ถูกที่ ต้องเบ่งในห้องน้ำ
ขอขอบคุณ
เป็นไงล่ะตำรวจเคยหลบแต่กระสุนปืนเจอกระสุนเปียกเข้าไป จะอ้วก
ขอขอบคุณ
คราวหลังก็ทำบัตรสมาชิกก่อนสิป้าจะได้ลดกระหน่ำ summer sale ได้
ขอขอบคุณ
งานนี้ตำรวจเสี่ยงนะไปท้าให้คนร้ายจับถ้าเขาจับได้ก่อนหน้าเขียว
ขอขอบคุณ
แม่ร้องเอเอนะไม่ถูกที่ถูกต้องอืออือ
ขอขอบคุณ
แม้ตำรวจก็ใจร้ายให้แกโยกซะ ถ้าแกขี้เกียจโยกแล้วเบ่งแทนล่ะ ยุ่งเลย
ขอขอบคุณ
หมดคดีสำหรับวันนี้พบกันใหม่เสาร์หน้าผมพิสิทธิ์ กีรติการกุลกับคดีเด็ดสวัสดีครับ
ใครมีเรื่องดี ใครมีเรื่องเด็ด